สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
คนเสื้อแดงกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วครับ หลังจากที่จังหวัดปทุมธานีก็แพ้เลือกตั้งไปนะฮะตอนนี้ที่จังหวัดอุดรมีการเปลี่ยนผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจ
ครับใช่
ครับ จังหวัดอุดรเนี่ยมันเป็นจังหวัดของคนเสื้อแดงทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวกันวุ่นวายขนาดนี้คุณแคน
คือน่าสนใจมากประเด็นอุดรเนี่ยพอมันค่อนข้างจะกระทันหันกันนะ
ครับ
ว่าจู่ๆก็คือจริงแล้วเนี่ย อุดรเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง
ครับ
แล้วเมื่อช่วงสงกรานต์เนี่ย ช่วงที่คุณทักษิณมาเสียมราชเนี่ย
ครับ
ก็ได้ไปมีการไปพูดคุยแล้วสสอุดร9คน แล้วแกนนำเสื้อแดงอุดรเนี่ยยกไปคุยกับคุณทักษิณ
ตกลงกันแล้ว
ตกลงแล้วว่าจะเป็นคุณประสบบุษราคำ
ครับ ครับ
คุณประสบนี่เป็นสสเก่าเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยแล้ว
ครับ
ไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นคนเสื้อแดงหรอกแต่ว่าเป็นสสอุดรเก่า
ครับ
แล้วสสอุดรเพื่อไทยก็เห็นว่าเป็นผู้อาวุโส
ครับ
มีความเหมาะสมแล้วพอกลับมาจากเสียมราชก็มาเปิดตัว ทั้งสส นั่งเรียงแถวเลย ที่อุดร
ครับ
ว่าส่งคุณประสบ
ครับทั้งคุณทักษิณทั้งสสอุดรเองให้การสนับสนุนคุณประสบ
ครับ
ชัดเจนมาก
แล้วจู่ๆเมื่อวานนี้คุณขวัญชัยไพวนา
ครับ
ออกมา ให้ข่าวแล้วว่า ไม่ได้ถ้าคุณประสบลงเนี่ยวุ่นวายแน่
ครับ
เพราะคนเสื้อแดงอีกสองกลุ่มไม่ยอม ในอุดร
อืม
แล้วต้องเปลี่ยนตัวแล้วคุณขวัญชัยก็เรียกร้องให้คุณวิเชียร ขาวคำมา
ซึ่งเป็นแดงจ๋าเลยเป็นคน้ที่คนเสื้อแดงของอุดรสนับสนุนแน่นอน
ได แน่นอนแล้วก็เป็นสส
ครับ
8-9 สมัย
ครับ
คุณวิเชียรเมื่อวานนี้ผมฟังแกคุยกับคุณชัยขวัญชัยทางทีวีดาวเทียมอ่ะแกก็ยังงงๆนะ
แกดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วจนกระทั่งวันนี้
ครับ
ถึงรับรู้แล้วก็ คุณวิเชียรให้สัมภาษณ์ถึงก็ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ขอเองเลย
ขอเลยให้ลง
ก็ต้องยอมทำเพื่อพรรค
ใช่
ครับ
นี่มันสะท้อนให้เห็นว่า มันเป็นปัญหา
ครับ
เพราะว่า อีกสองกลุ่มที่จะสู้เนี่ยถ้าคุณประสบลงเนี่ยก็จะมีกลุ่ม คุณกิติศักดิ์ หัสสงเคราะห์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสมัยที่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นก็มีแสดงอีกกลุ่มหนึ่งหนุน
ครับ
และอีกกลุ่มนึงก็เป็นคุณสุรทินพิมานเมกินเป็นสสอุดร
อืม
ก็มีคนแสดงหนุนเหมือนกัน
ครับ พูดถึงว่าถ้าไม่ใช่คุณวิเชียรเนี่ย คนเสื้อแดงในจังหวัดอุดรอาจจะแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายกัน
ใช่ก็จะเป็นศึกสามเศร้า
อืม ครับ อืม
และอาจจะรวมเป็นสองเศร้าคือกลุ่มคุณสุรทินอาจจะรวมกับคุณกิติศักดิ์แล้วสู้คุณประสบ
ครับ
เขาคงประเมินกันแล้วถ้าอย่างนี้แพ้แน่
สถานการณ์อาจจะไม่เหมือนกับที่ปทุม
ใช่
ที่ปทุมนั้นแพ้เพราะว่าอีกปัจจัยหนึ่งปัจจัยอื่น
ใช่ครับ
ตอนนี้อาจจะห่วงเรื่องความสามัคคี
ใช่
ความปลองดองของคนเสื้อแดงเองในจังหวัดอุดร
ใช่แล้วถ้าเกิดมาแพ้ที่เมืองหลวงคนเสื้อแดงเนี่ยมันหนักหนากว่าปทุมนะ
ก็กลัวจะมีตาอยู่ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดเสื้อแดงตีกันเอง
ใช่ใช่
แข่งกันเองในจังหวัดอาจจะมีสส
ใช่
คนผู้สมัครจากพรรคการเมืองอื่นเข้ามาสมัครแล้วก็กลายเป็นตาอยู่ไปครับ
ใช่ใช่ ครับก็เราจะแพ้ในสนามนี้ก็น่าเป็นเรื่องที่อธิบายยาก
ไม่ได้แน่นอนก็อธิบายว่าทำไมคุณยิ่งลักษณ์ต้องลงมาเล่นเองในเรื่องนี้ครับ
ใช่แล้ว หลังจากนี้ไปสะท้อนถึงว่าการจัดความสัมพันธ์โดยรวมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเริ่มเป็นปัญหาแล้ว
ครับ
ระหว่างเสื้อแดงกับเพื่อไทยเส้นแบ่งยังไง
อืม
ใช่เส้นแบ่งยังไงแล้วให้จับตาเลือกตั้งสสร
ครับ โอ้โหใช่
ซึ่งมีจังหวัดละหนึ่งคน
ครับ และแน่นอนว่าเสื้อแดงหลายๆกลุ่มก็คงอยากจะได้ตัวแทนเข้าไปนั่งในสสร
ใช่ ใช่ครับ
ครับก็ จะต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าปัญหาเนี่ยจะแก้ที่อุดรปัญหาจะจบที่อุดรหรือเปล่าหรือว่าเราแค่เห็น แค่จุดเริ่มต้นของปัญหาของคนเสื้อแดงเท่านั้น